สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับหมอบ้านนอกคือเก่า สิไปเบิ่งเฮือนบ่าวจ่อยพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นจักเทื่อ สิไปเบิ่งเฮือนเพิ่นจักอยู่มุมใด กำลังไปพี่น้อง ไปพร้อมทีมงานเลยพี่น้อง
มีแต่ทีมเสื้อแดงทีม
เก่ามอง
สายทางแจวัด
แจวัดเก่ามองเก่ามองเดิม
แจวัดตะเวนออกพี่น้อง อู้
มาแต่
อ้ายจ่อย
เออ
ตั้งแต่เพิ่นอยู่เฮือนหลังเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาสร้างใหม่ก็มียังบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ได้มีโอกาสเข้ามามื้อนี้มาเบิ่งเลยเนาะ สาวลาวเพิ่นพา
ป้าพี่ เห็นช่าง ผู้ช่างกำลังเฮ็ดงานเทคานว่าจัง ไปเบิ่งเฮือนใหม่บ่าวจ่อยพี่น้องเอ้ย บ่าวจ่อยสิได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว
กำลังเข้าโค้งเนาะพี่น้อง
เลยโค้งบางนึงนี่เลยโค้ง เลยโค้ง
พ่อหายสิ ข้างหายสิ
มาเบิ่งเฮือนอ้ายจ่อยพี่น้อง
เออ น้องสาวลาวมาเบิ่งเฮือนอ้ายจ่อยนี่
สีแดงอ่องต่องพี่น้องเอ้ย
เงินในส่งสาวลาวเมื่อกี้นี่แหละเนาะ คือไปมอบเงินให้ป้าเมา ป้าเมาเพิ่นเป็น
เฮือนอยู่แคมห้วยคักอีหลี
ก่อสร้าง หรือว่าเบิ่งแยงในการปลูกสร้างให้อ้ายจ่อยเนาะ โดย คือสาวลาวคือมามอบให้เพิ่น เพราะว่าสาวลาวบ่ได้ดำเนินเรื่องให้ เพราะว่าสาวลาวก็มีเวียกหลายอย่าง
โดย โดย โดย
สาวลาวเป็นคนพากย์ เป็นคนแปลภาษาให้
ซ่านพี่น้องเอ้ย
ไปตลอด เตอร์ฮอดเนอร์ เนอร์ฮอดเตอร์เพิ่นว่า
ดุขนาด
สนามดุขนาด ดุปะ เฮือนอันอ้ายจ่อย
สบายดีช่าง
สบายดี สบายดี
สบายดีช่างกำลังขุด ขุดอีหยัง เทคาน
แบบนี้เลยบ่
เอาคานแบบนี้รถบ่อ้าย
เอาบล็อกอันจอดหลุมซะก่อน
ก่อตีนไว้ก่อน คานคืออยู่ข้างบนครับ
เออ ก่อตีนมันอันนี้นะ ก่อตีนมัน
เพื่อโบมน้ำไว้
เออ เฮือนใหม่บ่าวจ่อย แปดเสาพี่น้อง
ก่อหยังก่อน ก่อคานเนาะ
บ่ บ่
ก่อ
บ่แม่นคานเนาะ
ก่อตีนมัน
ก่อตีน
ก่อตีนแล้วก็เทคานขึ้น
ก่อแล้วก็เอาดินเข้าแล้วเทคาน
ถ้าคนสร้างหั่นน่ะ
บ่ฮู้ ถามลาว
แต่อีพอ
บ่อ้าย จะเฮ็ดจักคน
คนเดียวเลยนะ
ผู้เดียวแหละ
เฮ็ดคนเดียวกำลังว่าง เป็นกรรมกร
กรรมกรให้อีพอ
คือว่าเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ใต้ คือมา
ก็มาแล้ว
ป้าฟิงก็มาแล้ว เออ มาเมื่อไหร่
สาวลาวสัมภาษณ์นั้น
บ่
ช่าง
เออ
ย่านโควิดบ่ บ่มีโควิดบ่อยู่ใต้
บ่ บ่มี บ่มี
บ่มีบ่
โควิดมันยากนี่เนาะ
ย่านโควิด ย่านว่าโควิด ย่านโควิดมานำเจ้า แล้วเฮาก็สิยับออกจัก 2 เมตรนะ
อ้าว เฮาก็ยับออกจัก 2 เมตร
<laughs>
มันคือบ่คือกัน ภาษาอ้าย ตัวนั้นคือตั้งนอน ตัวนี้คือ
ซุ่มก่อนมันเฮ็ดบ่ได้
มันนอนบ่ได้บ่
เขาเจ้าถ่ายแล้วบ่เป็น
เออ นอนน่ะ นอนน่ะแน่นกว่าได้นอนน่ะ
แม่น
นี่แบบนี้นะ
เออ แบบนี้น่ะแน่นกว่าแบบนี้นะ
เออ แบบตัวนั้นบ่แน่นบ่อ้าย
เขาเจ้าบ่ได้ให้แล้ว
แน่นอยู่ มันก็สองก้อน กะแน่นทางบ่เท่าตัวนี้
เออ
เอ๊ะ เฮาก็มาเฮ็ดตัวนี้นะมัน
อันไผสร้าง สร้างไผซะตัวนั้น
หัวติ๊ก
เออ
โอ้
พี่อ้ายเพิ่นแหละ
เออ
เออ โดย โดย
ช่างกะเชี่ยวชาญหลายแบบเฮ้ย แบบนอนแบบตั้ง หลายช่าง
กรรมกรสองบ่
กรรมกรสอง ช่างน่ะอันหนึ่ง ผู้หนึ่ง
นี่คือกลางแล้วก็สิ อันนี้เฮ็ดคือกัน บ่สินอน
สิมาบุญบ่
เพิ่นพาเมือบุญ เฮ้ย โตก็พาเมือบุญติเฮ้ย
อ่ะ สบายดีกล้องบัดหนึ่ง
เจ้าแม่
สิเมือแล้ว
เจ้าพาเมือบุญนั่นหินบ่ ข่อยถามเจ้า น้อยหนึ่งเฉยอยู่บ่
น้อยหนึ่งบ่
มื้อนี้มีบุญเนาะพี่น้อง บุญ
เพิ่นสิพาไปบุญ เพิ่นสิไปบุญแหละ
เดี๋ยวสามีสิไปเก็บตกอยู่อัน
เก็บตก
โอ้ เก็บตก
เก็บตกบ่หรือเก็บศพ
เก็บตก
เออ
สามีบ่ได้เว้าเด้อ เก็บศพ
สบายดี สบายดี
พ้อกันมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
มาเทพื้นจังสิมาซอยเด้อ มาเทพื้นจังสิมาซอย
ให้นี่ซื้อ 8,000 กว่าผู้ใดมื้อเนี่ย 120 กิกนะ 128 กิกนะ
โทรศัพท์นี่
ของเพิ่นคือซื้อถืกแท้ยังว่า 6,000 กว่า
6,000 อันนี้นะ
เออ
อันนี้ซื้อ 8,000 กว่า
6,000 ปลาย แต่เพิ่นลดให้ 6,000 ถ้วน
นะ คือมาได้
ให้ 6 นาทีหนึ่งเลยอยาก
ก็ซื้อให้กับมันนะ
อันนี้เฮือนบ่าวจอยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวจอยกำลังเฮ็ดเฮือนใหม่ มีช่างสองสามคนพี่น้อง จะให้เบิ่งรอบๆ มีแปดเสาพี่น้อง ช่างก็ไคดอก ช่างผสมปูนก็กล้ามเป็นมัดเป็นมัดอยู่ คือสิบ่เมื่อยดอกช่าง
เมื่อยดอกแต่ฮ้อน
ฮ้อนซื่อๆ บ่ กล้ามเป็นมัดเป็นมัดอยู่ <coughs> มันแดดขนาดใดมื้อเนาะ
แม่นนะ
มันแดด เออ โค้งบ่
โค้งนี่มันก็สูงกว่า
ขนาดเทคานแล้ว แล้วก็ก่อบ่ หรือมุงก่อนบ่ช่าง อันเอาเทคานแล้วเดี๋ยวมุงก่อนบ่ หรืออันจังได
แล้วก็มุงก็มุงเลย
เออ
ก่อไปเลย
ก่อบัดเท เฮาสิมาซอย หิ้วปูนซอย ใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง อันนี้คือเฮือนบ่าวจอยพี่น้องเอ้ย เฮือนบ่าวจ่อยเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนใหม่ สร้างกับพ่อเป็นสร้างลูกสาวเป็นนั่นกรรมกร
ไปหมอบ้านนอก
เอาได้ได้ไปไป <laughs> ไปได้เมื่อก็บัดนี้พี่น้อง สร้างเมื่อก่อน
โดยสบายดี
โดยโดยโดยเอาขอบใจขอบใจ
เมื่อเนาะพี่น้องเฮากันไปซะปุ้ยหน้าเมื่อ
เมื่อก่อนบัดนี้พี่น้อง บัดเทพื้นจังสิมาซอยเด้อ
มันประมาณบ่ายๆ 3
เทพื้นจ้ะ ไปเมื่อวานนี้คนนี้
ไปได้บ้านนี่นะ
ไป
เมือกันบัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้เด้อพี่น้อง